วันนี้เซแบงค์อยู่ที่สาขาชลบุรีอ่ะสำหรับสาวๆชลบุรีเนาะใกล้ปีใหม่แล้วเดินทางกลับบ้านคนเดียว ตรวจเช็คห้องเครื่อง อันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ นะอ่าวิธีดู เช็คห้องเครื่องการเดินทางไกลเนี่ยทำยังไง ตรวจเช็คยังไง ง่ายๆ มาดูไม่เป็นช่างก็ทำได้ อันดับแรกเลยเป็น อ่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ดูเนาะ ห้ามเกินเม็ดข้างบนแล้วก็อย่าต่ำกว่าเม็ดข้างล่าง ก็ถือว่าใช้ได้ปกติอ่าหรือจะเป็นน้ำมันเบรกอ่าน้ำมันเบรกก็นี่ที่บอกอยู่ห้ามเกินห้ามขาดต่ำกว่านี้ ต่อไปก็เป็นอ่าหม้อน้ำน้ำยา หม้อน้ำนี่ ต้องตรวจว่ามีไหมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันอ่ะ
ห้ามเปิดตอนไหน
ห้ามเปิดตอนร้อนนะหน้าแหกเลยนะนี่อ่ะเห็นไหมสีชมพูอ่องตองสวย ไปไปต่อไปดูอะไรขั้วแบตขั้วแบตหลวมไหมจับดูบางทีอยู่กลางป่ากลางเขารถดับมา ลำบาก และสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร นี่เลย น้ำ ปัดน้ำฝน แห้งไหมเติมซะหน่อย อยู่กลางป่ากลางเขาจะจะปัดทีนึงนี่เหนียวมาลงแมลงอ่าก็ปัดมองไม่เห็นลำบากอีกอันตราย ครับผมก็ สี่ห้าวิธี ตรวจเช็ครถง่ายๆสำหรับสาวๆชลบุรีเนาะวันนี้มาชลบุรี ก็ Toyota Yaris Ativ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้ว